สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้กันทุกท่านทุกคนนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคมกันดีกว่าครับเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลยสกาย-โรมาโน่ยันเองเลสเตอร์ซิลนิวกองเต้เข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อย โดย2สื่อน่าเชื่อถือได้ของโลกฟุตบอลนะฮะยืนยันมาว่าเลสเตอร์ซิตี้จะได้ตัวมิดฟิลด์จากทางทีมแชมป์ลีกเอิงมาร่วมทัพในซีซั่นหน้าซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วนี้ โดยทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษและก็ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลสัญชาติอิตาลีที่น่าเชื่อถืออันดับต้นๆของโลกได้ออกมาเปิดเผยมาว่าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวบูบาการีซูมาเร่มิดฟิลด์ตัวรับของทางเรลทีมแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสซีซั่นล่าสุดนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยคาดการณ์กันว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้กันอีกด้วยโดยที่ค่าตัวประมาณ 18 ล้านยูโรเลยนะ โดยที่ทางกุนซือของทางเลสเตอร์ได้เคยกล่าวหลังจบเกมที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-2 ในเกมสุดท้ายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาไว้ว่าเราต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนหลังและตัวตัดเกมซีซั่นหน้านั้นเรามีเป้าหมายเดิมที่ต้องทำให้ได้และเรานั้นจะไปต้องมีนักเตะที่มีความแข็งแกร่งเข้ามาสู่ทีม ผมต้องการผู้เล่น 1-2 คนที่มีใจที่กระหายในชัยชนะเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเสริมกับสิ่งที่เรานั้นมีอยู่ในปัจจุบันนี้ให้มันก้าวหน้าต่อไปนอกจากนี้มันยังมีความเป็นไปได้มาว่าเรานั้นอาจจะเสียนักเตะที่มีประสบการณ์ไปในช่วงซัมเมอร์นี้และเรานั้นต้องเสริมคนที่มีประสบการณ์เข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับทางบูกามาลีซูมาเร่เป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสเติบโตมาในอะคาเดมี่ของปารีส FC ก่อนจะถูกทางปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสรับไปปั้นต่อในปี 2011 ก่อนที่จะใช้ชีวิตในรั้วของเปแอสเชชุด B อยู่ประมาณ 6 ปีจนถึงปี 2017 ก่อนที่ทางลิวนั้นจะดึงตัวไปอยู่กับทีมในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นก็จะเริ่มได้ไต่ขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิวทันทีและล่าสุดนั้นก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงในซีซั่นนี้ได้สำเร็จโดยผลงานของเจ้าตัวในซีซั่นที่ผ่านมานั้นลงสนามไปแล้วทั้งหมด 13 นัดทำได้ไปถึง 2 แอสซิสต์กันเลยทีเดียว เลสเตอร์คืออนาคต โดยงานนี้ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะจบกันยังไงได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่เลสเตอร์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ใน 117 ปีของสโมสรแต่เลสเตอร์นั้นยังได้ใจแฟนบอลจากคาแรคเตอร์ที่ใครๆก็มองว่าเป็นแบบอย่างที่ทีมฟุตบอลน้ำดีควรจะมีบริหารทีมอย่างมีหลักการสมเหตุสมผลไม่ใช้เงินเกินตัวฉลาดสร้างฉลาดซื้อนักเตะมีสนามซ้อมที่สุดยอดกุนซือก็เก่งกาจ ซึ่งประธานสโมสรคุณต๊อบ อัยวัฒน์ ศรีรัตนประภาก็เป็นเจ้าของทีมในฝันไม่ก้มหน้าก้มตาตักตวงผลประโยชน์แต่ยังทำเพื่อทีมและแคร์แฟนบอลเสมอ ภาพที่คุณต๊อบวิ่งลงสนามแวมบลีย์ฉลองแชมป์เอฟเอคัพกับนักเตะคือหนึ่งในไฮไลท์ของเกมเป็นภาพแห่งความสุขทุกคนแฮปปี้ผู้เล่นแฟนบอลเจ้าของทีมหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวฝรั่งอังกฤษนะฮะโคตรจะทึ่งเลยไม่เคยเห็นทีมไหนเป็นแบบนี้ ซึ่งมันขัดแย้งมหาศาลกับภาพของแฟนแมนยูสเปอร์อาร์เซนอลลิเวอร์พูลที่รวมพลังขับไล่ผู้บริหารกรณีเอาสโมสรเข้าร่วมซุปเปอร์ลีกของยุโรป หรือสื่ออังกฤษยกมาเปรียบเทียบกันว่าทีมใหญ่ขับไล่ท่านประธานแต่ทีมเล็กนั้นอย่างเลสเตอร์เนี่ยกลับอ้าแขนรับรักท่านประธานสุดใจความจริงเลสเตอร์ตอนนี้จะเรียกได้ว่าทีมเล็กคงจะไม่ถูกนักเพราะหลายอย่างกำลังเปลี่ยนไปตั้งแต่ทางเบรนดอน โรเจอร์เข้ามาเป็นกุนซือตั้งแต่เจ้าของลงทุนสร้างศูนย์ฝึกและสนามซ้อมใหม่กว่า100ล้านปอนด์พื้นฐานที่แข็งแกร่งระดับนี้เลสเตอร์ซิตี้กำลังจะอัปเกรดขึ้นเป็นทีมระดับหัวแถวของประเทศเป้าหมายคือลุ้นท็อปโฟร์ทุกปีมีบทบาทในแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอโดยการคว้าแชมป์ฟุตบอลอังกฤษเมื่อปี 2016 คือ masterpiece แต่ภายใน 2 หรือ 3 ปีข้างหน้าเลสเตอร์อาจจะมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าชุดตำนานแถมเป็นความแข็งแกร่งที่มั่นคงระดับเดียวกับทางยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีหรือสเปอร์กันอีกด้วย โดยกุนซือทางแบรนดอน โรเจอร์นั้นที่มีทีมที่สามารถต่อยอดได้อีกถึง 4-5 ปีนักเตะทางชุดแชมป์เอฟเอคัพส่วนใหญ่ยังคงอายุน้อยไม่ว่าจะเป็นยูริ จิเลอร์มัน วิลฟริด เอนดิตี้ ชักรา โซยุนซู เคเรซี่ อิเฮนาโซ รวมไปถึงเจมส์ แมดดิสันเพิ่งจะอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นซึ่งเจมส์ จัสตินกับทางฮาวิบรานตัวเก่งที่เจ็บก็อายุแค่ 23 ปีเท่านั้น ส่วนกองหลังที่ชื่อว่าเวสฟี่ โฟฟาน่ากับทางลุค โทมัสก็เพิ่ง 20 กับ 19 ปีเท่านั้น โดยหลายคนอาจจะถูกสโมสรใหญ่จับตามองแต่ผมว่า 99% น่าจะอยู่ต่อเพราะส่วนมากจะมีสัญญาระยะยาวยิ่งกว่านั้นระดับความสุขในทีมปัจจุบันก็หอมหวานจูงใจให้อยู่ชวัดยากเลยนะซึ่งที่สำคัญนักเตะทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจมาว่าถ้าเล่นด้วยกันต่อความยิ่งใหญ่น่าจะรออยู่อีกไม่ไกลนักเลสเตอร์คืออนาคตของบอลอังกฤษคุณวิชัยศรีวัฒนประภาอดีตประธานผู้ล่วงลับคงภูมิใจกับลูกๆเหลือเกิน อิเฮียนาโซขอบคุณแฟนบอลโหวตประตูยอดเยี่ยมให้กับตน โดยเคเลซี่ อิเฮียนาโซกล่าวขอบคุณแฟนบอลเลสเตอร์ที่โหวตให้ประตูที่เขาทำได้ในเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซไป 2-1 เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมของทีมประจำฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมา โดยประตูสุดสวยนี้จอห์นนี่ อีแวนวางบอลยาวจากแดนของตนเองให้กับทางอีเฮนาโซจับบอลลงพื้นก่อนจะหาจังหวะยิงเสาแรกเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยสดงดงาม โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเป็นการให้บอลที่ยอดเยี่ยมจากจอห์นนี่ อีแวนผมรู้สึกมีความสุขที่แฟนบอลของเรานั้นเลือกมันให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ ผมมีความสุขมากๆเลยนะ บอลเปิดยาวมาจากทางจอห์นนี่ ผมจับมันลงในกรอบเขตโทษ และก็ตัดเข้ามาด้านใน และสิ่งเดียวที่คิดในใจของผมก็คือการยิงประตู และนั่นคือสิ่งที่ผมทำ บอลพุ่งเข้าไปสู่ก้นตาข่าย มันเป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ของจอห์นนี่อีแวน คุณจะเห็นได้ว่าทุกคนมีความสุข พวกสตาฟโค้ชก็มีความสุขไปกับผม มันมีความหมายต่อทีมมาก เพราะเรากำลังทำงานอย่างหนักมากในเกมนั้น เพื่อกลับมาจากการตามหลัง ซึ่งทางอีเฮนาโซทำไปแล้วถึง 19 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 39 นัด รวมทุกรายการ ให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ในรายการนี้ โดยทำไปทั้งหมด 12 ประตูในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งมาจากการทำประตูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเอง มอร์แกนรับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี โดยการที่ทางเจอทานมอร์แกนผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของ FA Women Championship ในฤดูกาล 2020 ซึ่งมอร์แกนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังพาทีมจิ้งจอกสาวคว้าแชมป์ FA Women Championship ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่น FA Women Super League ในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางทีมเลสเตอร์หญิงทำคะแนนได้ถึง 50 คะแนน จากการลงเล่นทั้งหมด 20 นัด ทำไปได้ถึง 50 ประตู มากที่สุดในลีก และยังทำสถิติชนะติดต่อกันถึง 12 นัดในลีก เป็นสถิติสูงสุดของลีกกันอีกด้วย ซึ่งทางมอร์แกนนั้นยังพาทัพจิ้งจอกสาว ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลคอนติเนนทัลไทส์ลีกคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และก็พาทีมผ่านเข้าถึงรอบ16ทีมสุดท้าย FA Women Cup กันอีกด้วยนะ และคลิปข่าวเลสเตอร์ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ